ไปดูเรื่องของดอร์ทมุนด์กันหน่อย อันนี้ก็มีข่าวทั้งเรื่องที่จะเปลี่ยนผู้จัดการทีมหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็ล่าสุดขายนักเตรียมจะขายนักเตะ
ใช่ครับ คือดอนเยลมาเล่นเนี่ยฮะเขาคุณผู้ชมจำได้ไหมตอนยูโรครั้งที่ผ่านมา ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเคยไม่ใช้เขาอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
แล้วมันมีแฟนบอลลงทุนถึงขนาดจ้างไอ้ที่เครื่องบินล่อนน่ะแล้วก็ห้อยป้ายว่าได้โปรดส่งนักเตะคนนี้ลงสนามคือนักเตะหมายเลข21คนนี้นะฮะ
อ่า
แล้วแบบว่าพอย้ายไปดอร์ทมุนด์ช่วงแรกไม่ดีครับปรับตัวลีกบุนเดสไม่ได้นะครับแล้วก็ผลงานแบบไม่เป็นที่ประจักษ์อะแต่หลังจาก
อืม
คือซีซั่นที่ผ่านมาก็ยังไม่ดีๆจนมกราคมอะครับเขาเปลี่ยนเอเจนต์ครับมาเป็นเอเจนต์คนที่ดูแลลาซุนฮอยลุนดีฟรอสและก็ดูแลเอริกเทนฮากและเขาเป็นฮอลแลนด์เขาเลยโดนโยงกับแมนยูเท่านั้นแหละ
อ่า อืม
โอ้โห ตอนนี้แฟนดอร์ทมุนด์ถาม Who is Sancho เพราะมาเล่นเก่งกว่าเยอะมากนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยตอนนี้ดอร์ทมุนด์ก็คงอยากจะได้กำไรแหละครับและนักเตะเองไม่มีใจอยากย้ายตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมานะครับ
<laughs>
ปักไว้ที่50ล้านยูโร
อืม
ซื้อดอร์ทมุนด์ฉลาดมากซื้อมานิดหน่อยนะ
ใช่อู้แต่ดอร์ทมุนด์เขาเรื่องของเวลาขายนักเตะนะได้กำไรเยอะจริงๆ
แต่เวลาขายดีได้กำไรเยอะมาก ใช่
ดี
ก็ดูขายแมนยูด้วย73 อ่ะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นราคานี้นะ
<laughs> รับ
ผมว่าคุ้มอนาคตเก่งแน่นอน
นี่คุณครูม้าร้องไห้รอแล้วบอกว่าขายมาเล่นจริงเหรอคะ ไม่อยากให้ขาย
อ๋อโอ้โห
เออ
ก็มกราแกยิงไปกี่ลูกอะดอร์ทมุนด์นี่แบกเพราะเขาเลยอะฮะหลังๆ
อืม เอาส่วนทางด้านของอีกคนนึงค่ะที่น่าจะหนีไป ไม่ใช่หนีหรอกก็ถึงเวลาแล้วล่ะอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานมาโกรอยส์นะคะเตรียมที่จะย้ายไปลุยศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ละ
ครับ โอ้
คือจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะคะแล้วก็อยู่กับทีมมายาวนาน 12 ปีเขาก็มองว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่ต้องแยกย้าย
อืม
นะคะก็เตรียมไปหาความท้าทายใหม่เนี่ยใน เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะคะเพราะว่าเอาจริงๆนักเตะหลายคนก็ไปไม่ซาอุดิอาระเบียก็เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดเอาแบบไม่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มากไปอเมริกาจะง่ายกว่านะคะแต่ถ้าเกิดการเจรจากับ
ครับ อืม
เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ไม่สำเร็จเนี่ยกับสโมสรในที่สหรัฐอเมริกาไม่สำเร็จเนี่ย
ครับ
ทางด้านสื่อเขาก็คาดการณ์ว่าไม่แน่นะมาโกรอยส์อาจจะกลับไปอยู่กับมึนเชนกลัดบัคที่เป็นสโมสรเดิมเลย
นี่ไงว่าแล้ว
ไปอยู่กับกลัดบัคก็โอ้ก็กลับไปบ้านเดิมอืม
ใช่ ใช่ครับสมควรเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
คนคนนี้นี่อยู่แบบ อยู่ให้คนรักจากไปให้คนคิดถึงของจริง
อืมจริง
นะโคร้อย
ไปส่วนอีกคนหนึ่งที่เนื้อหอมมากนะคะก็คือวลาโฮวิช
ครับ
มีหลายทีมให้ความสนใจอยากไปแล้วก็มีข่าวตอนแรกเหมือนแบบเขาก็อยู่แล้วก็อยู่ได้อยู่ไม่ได้แต่หลังๆดีขึ้นไงล่าสุดมีข่าวแล้วนะว่าจะต่อสัญญาต่อไปนะคะกับยูเวนตุส
ครับ
หาบรรดาทีมที่เล็งอยู่ก็อ้าว
แกดูทรงไม่อยากออกอิตาลีแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย
คือนี่นะว่าแกมีความกังวลกับการออกนอกประเทศสูงนะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะมองอีกมุมนึงก็น่าจะพอใจกับประเทศอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยฉันเป็นคนอิตาลี
วลาโฮวิชเนี่ย คืออยู่ที่นี่มีความสุขดีแล้วครอบครัวอยู่ที่นี่มีความสุขดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้วลาโฮวิชอาจจะมีช่วงเวลาที่แบบ
ใช่ บ้านเขาอยู่อิตาลีไงคนเซอร์เบีย
ยากลำบาก เออยากลำบากสักหน่อยฟอร์มเฟิร์ม
ขัดจังเลยนับ โทษทีครับตัวเดียวโปรดิวเซอร์เขาบอกคนเซอร์เบียหมายถึงบ้านเขาอยู่อิตาลี
ฉันเนี่ยไปต่อไม่ถูกเลยเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อแต่เมื่อกี้ผมหลุดคำว่าฉันเป็นคนอิตาลี
อ๋อใช่เห็นไหม
ใช่ขออภัยครับขออภัยครับ
เขา
ขอโทษครับคุณนายครับขอบคุณครับ
อยู่อิตาลีแล้วก็คุ้นเคยกับอิตาลีแล้วตอนนั้นที่จำได้ไหมตอนนั้นมีอาร์เซนอลมาจีบอ่ะเขาก็บอกเขาไม่อยากออกไปที่อังกฤษเลยอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบไม่ค่อยมั่นใจว่าอะไรแบบยังไงเนี่ยแต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มกลับมาดีนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยยูเวนตุสเองเนี่ย
ใช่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  ใช่ใช่ อืม อืม
สัญญากับวลาโฮวิชเหลือแค่ปีเดียวก็เลยมีการสนใจที่จะเจรจาต่อสัญญาออกไปนะคะนี่เป็นสื่อทางด้านของอิตาลีอย่างกาเซตตาเดโลสปอร์ตเนี่ยรายงานนะคะก็ถ้าต่อสัญญาบรรดาทีมที่เล็งๆวลาโฮวิชอยู่ก็สวัสดีนะ
ครับ อืมอดเลย
อกหักไป ใช่ซึ่ง
ถ้าดูจากการย้ายจากฟิออไปอยู่ยูเว่ก็พอจะมองออกมาแล้ว
ยูเว่ ใช่
คล้ายๆกับลูกานี่
อืม
ที่ก็สุดท้ายก็จะอยู่ที่เนี่ยจะอยู่ที่อิตาลีนี่แหละ
ฉันอยากอยู่ที่นี่
อืม
เออก็มีเข้าใจได้นะบางทีการย้ายประเทศย้ายเมืองย้ายระบบฟุตบอล
อืม
การไปเล่นในลีกที่มันเล่นต่างกันมากๆมันก็เสี่ยงกับอนาคตบางคนเขาไม่อยากที่จะแบบไปเสี่ยงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เดานะถ้าเคียซ่าไม่อยู่อ่ะผมว่าวลาโฮวิชอาจจะคิดมากกว่านี้เพราะตอนนี้เบอร์7กับตัวของเขาเองเนี่ยเขาสนุกกับการเล่นกับลูกชายของเอริโกเคียซ่าแล้วเป็นคู่ที่เก่งมาก
อืม อ่า ค่ะ อืม